เออ
โอ
เฮ้ยอ้น
้
เอ พี เค มาจากไหนเนี่ยอ้น เอ พี เค มีคนเดียว
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยมีโอ พี เคสองคนเหรออะไรเนี่ยเฮ้ย
ตัวปลอมเฮียตัวปลอม
มีตัวปลอมอ่ะ
อ่าเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมขอเก็บไฮไลท์ไอ้ไอ้การขับไอ้เครื่องบินแป๊บนึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบอยละบอย
ได้
ได้ได้
เอ้ยใครเนี่ยสิบสามโอพีเคสิบสามตัวปลอมอ่ะแย่จริง
กูคือ ไอ้เหี้ย
ตัวจริงตัวจริงตัว
มามาละมาละ
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรน้องๆ
จริง
ไม่ไม่ครับ
อ่ะเวลยี่สิบสี่เวลสิบห้าเวลสิบหกเวลแปดเวลยี่สิบห้าเวลสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
มาละ มาละมาละ
อะไรนนท์
กูคือ
ไอ้เชี่ยมีแต่น้องๆเฮ้ย
กู
โอ้โหเชี่ยใครวะร้อยยี่สิบห้าเนี่ยร้อยห้าสอง
กูคือ
ไอ้กูกดไม่ได้กดเพิ่มเบ็ดไม่ได้ไอ้เหี้ย
โยเบกเหรอ อ๋ออันนี้คือการพนันเหรอเอ้าไอ้เชี่ยกูพนันพี่เดีย
เหี้ยมันมันเบ็ดมันเบ็ดตัวเองไม่ได้หรอกูว่ากูเก่งอยู่อ่ะ
ลง
ไปได้ตัวเองครับไปได้
ลงตัวเองไอ้เฮีย
โอ้ยพนันใครขนาดนั้นอ่ะ
ลง ลงข้างตัวเอง
ผมขึ้นผมเบ็ดตัวเองไม่ได้
เย้เชี่ย
โอ้โหเราแบบแบบมืด
อย่างกับมัสแตงอ่ะ
จะเจอ จี ที อาร์ กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแต่ว่าคนพอสอะไรเนี่ย
ขออนุญาตเป็นเครื่อง
เบิร์นครับนั่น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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูมีสีเหลืองคันเดียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนนท์
มีแต่คนสีเบจ
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยรถแต่พวกมึงแต่ละคันไอ้สัตว์กูไม่หวังที่หนึ่งอะบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ย
มีเออมันมีทางลัดด้วยนะ
เฮ้ยใครอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้บอยเหรอเอ้ยไอ้นนท์นนท์นนท์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นนท์อย่า
สวยสวย
เฮ้ย
ใครมาชนกูวะ
ใครใครวะ เอ พี เค สิบสามด้านหน้ากูไอ้บอส
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะรถรถคนอื่นเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันมีมันมีคนเว้นสกปรกอ่ะมันชนคนอื่นไปทั่วเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย
ไอ้ไอ้กูเห็นไอ้คันขาวแม่งชนกูเฮียข้าง
ไม่ไม่พ้นได้ปั๊บแน่นอน
ไอ้เหี้ยกูอยู่คันที่สองเนี่ย
หน้ากูอ่ะบอดี้ใครวะ
กูกูไม่รู้แต่ตอนนี้กูตามตูดไอ้บอส
ลองกูเฉย
เฮ้ยโอ้โหนี่ดูดิ
อยู่
ไอ้เหี้ยผม
dirty play อ่ะไอ้นนท์ไม่โคตร
ผมอะใช้ชีวิตเกินหนึ่งต่อสี่ไมล์ไอ้เหี้ย
dirty play อ่ากูกูควักปืนมายิงล้อแม่งแน่วะ
ไปครับผมใช้ชีวิตหนึ่งส่วนสี่ไม้โอ้ย ใช่แม่งกูกด
เอ้า
กูกด spacebar ไปทีเดียวแม่งไปอ่ะ
ของมึงยิงเหี้ยอะไรครับของคุณของคุณที่คุณ
เชี่ยนี่
ไอ้สัตว์แล้วกู
เฮ้ยเฮ้ย
ไงปั๊บไอ้ปั๊บโดนกู
ไปเลย
ปกติ
รถแม่
บอสไป
แข่งที่
ง
เลย
โคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
ปกติแข่งเอาที่หนึ่งกูไม่ที่โหลพอแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรนนท์เดี๋ยวเราจะอยู่รองที่โหลเป็นเพื่อนนาย
เข้าโค้งเป็นเข้าโค้งเป็นเข้าโค้งเป็น
หายเลยโอ้
กด S แล้วกด
โนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
S แล้วเลี้ยวกด S เลี้ยวเข้าโค้งง่ายกว่ากด S เลี้ยวเข้าโค้งง่ายกว่า
จะไปจะไปจะไปอุ้ยแค่อย่าไปกด spacebar เหมือนกูนะแม่งไปเลยอ่ะ
กด S เลี้ยวเข้าโค้งง่ายกว่าครับผมผมผมพิสูจน์มาเมื่อกี้
จะไปครับนนท์
ไอ้เหี้ยมีไอ้สัตว์เอ้ยข่วยไอ้สัตว์
ใครใครตามหลังกูสองคัน
เอ้ยบอยบอย กูเองกูเอง
ไอโก้ไอโก้ ไอโก้ตามหลังกู
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยกูจะชนเสา
อ่า
อ้า
ผมหักศอก
ไปเลยนนท์ไปเลย เฮ้ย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 โอ้ยพี่เดียวพี่ดีพี่เดียแม่งสุดยอดว่ะไปก่อนละ
รถเขาแม่งแรงไอ้เหี้ยรถกูแม่งโคตรขี้กากเลยแม่ง
อะไรอ่ะ
ไม่สนครับจะแรงไม่แรงยังไงกูก็จะขับมัสแตงครับแมน
ไอ้เหี้ย
โอ้
แมน
ยโอ้ยไอ้เหี้ยเลย
ว้าย
ใครใครวะไอ้นนท์
กูชนใครอ่ะ
ชน
ใครอยู่หน้ากูเนี่ยไอ้นนท์นนท์
ไม่ ไม่รู้เพื่อน
รถแม่งไอ้เหี้ยขับยากสัตว์อ่ะกูดิฟไม่เป็นเลยสัตว์
กูกูกูตอนนี้กูเป็นที่โอยใช่ปะกูเป็นที่โอยใช่ปะ
ไอ้นนท์ เฮ้ยไอ้เหี้ยบอยอยู่หน้ากู
กูที่ลองกูเนี่ยไล่ที่ลองลองเลย
มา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 โก้มาเดี๋ยวกูขับรอมึงไอ้เหี้ยกูกูบอกไว้ว่าการขับรถกูน่ะมันดีเกินไปจนกูไม่อยากจะขับละ
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมัสแตงฉันเชื่อนายโอ้ย
เฮียมาเขาที่หนีมาแล้วเหรอรอด้วยดิ
ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอาไอ้ ใช่เอ้ยแม่งรถแม่งขับโคตรยากเลยโอ้ยใครมันชนกูเนี่ยไอ้โก้ โอ้โก้มึงเล่น
ตัวผิดตัวผิด
มึงเล่นสกปรกจังวะเพื่อน
เฮียใครมันใช้ทางลัดไม่หยุดเลยอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้นั่นวายปั๊บเหรอ
ไอ้ไอ้โก้แม่งเล่นโคตรสกปรกเว้ย
พี่เดียพี่เดีย
อะไรครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีหรอกเล่นสกปรก
แม่งเล่นโคตรสกปรกอะแม่งชนไฟท้ายมาแต่งกูหายอะ
เฮ้ยใครโดนน็อกรอบวะน่ะใครโดนน็อกรอบนะ
อืมไอ้โก้อย่าอย่าเล่นสกปรก
ไอ้ไอ้บอยปะไอ้บอยนอกรอบปะ
เอ้ยโก้แม่งเล่นสกปรก
เว้ย
บอยหน้ากูบอยหน้ากูบอยหน้ากู
ไอ้เหี้ยมันชนกูอย่างเดียวเลย
สกปรกที่อะไรกูแค่ชนเสาไว้ว่า
เอาวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นไอ้โก้มึงล่อไฟท้ายกูอะ
โอ้ยไอ้หมันไส้รถเฉย
โอ้ยไม่น่าดิฟเลยไปกระจอกไหน
ไอ้เหี้ยโก้แม่งโก้แม่งโคตรแย่ไปแล้วใครได้ที่โวยอ่ะ
ๆไม่น่าถาม
อย่าถามนะครับอย่าถามอย่าถามคนได้ที่โหลครับมันมันเสียมารยาทไอ้สัตว์
อย่าถาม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 
เอ้ย
อย่าถามไปเหี้ยอย่าถาม
อ่ะกูได้ที่โวย
อย่าถามคนฟังเงียบเลย
ไอ้เหี้ย
เพื่อนกูได้ที่โวยไอ้เหี้ย กูว่ากูได้ที่โวยแน่ไปไว้เหี้ย
ไม่งงไอ้เหี้ย
มาที่โหลแล้วกูยังไม่
โคตรงงเลย
เปิดเปิดบาร์แม่งหนักจริงไอ้เหี้ย
โก้โก้มามาตามมัสแตงกูไอ้เหี้ยมัสแตงไฟท้ายกูหายหมดเลย
แซงเลยครับแซงเลยครับ
สวย
พี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แซงเลยแซงเลยแซงเลย
โอเคโอเคโอเคได้ได้
เฮ้ย โอ้ยแกอ่อนให้มาอ่อนแอให้
ใช่ โคตรเอาอ่ะพี่เดียอย่างตึง
มันมันดูดมันมันดูดตูดได้ไง
อ๋อ
ดูได้
ดูตูด
อะไรวะพี่ดูถูกคืออะไรวะ
ดูดตูด
อันนี้คืออะไรสายเกย์พี่
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะ
เลียตูดอะเลียตูดรู้จักปะ
ไม่ใช่ ไม่
แปลกแปลก
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เลียตูดเลียตูตูดอะ
ตีความผิดว่ามึงตีความผิด
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> กูว่าไม่น่าใช่นะบอยกูว่ามันไม่น่าใช่นะเพื่อน
ไม่ใช่กูไม่ใช่
กูว่ากูว่ามึงน่าจะเข้าใจผิดแล้วนะกูว่ามึงน่าจะเข้าใจผิดแล้วนะเพื่อน
กูว่าแปลก
เอาเราเราเรา
ใช่ใช่
ดูตูดมัน
เออไม่ชอบโดนดูดตูดเหรอ
ไม่ชอบเหรอ
เฮ้ย
ใครมันจะชอบวะไอ้เหี้ย
ชอบเหรอ บอยในในชอบอะไรแบบนี้เหรอเพื่อนใจเย็นนะ
บางคนเขาชอบไม่เสียบนะ
บ้าไอ้สัตว์กูมีกูกูมีเมียครับไอ้สัตว์กูไม่เกย์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไงเผื่อ
เฮ้ยไม่เกี่ยงมีก็ไม่เกี่ยง
เฮ้ยไม่เกี่ยวไอ้ขนาด
เผื่อเมียเผื่อเมียอยากลอง
โอ
ขนาดไอ้ปั๊มมันมีเมียมันยังชอบตูดเลย
้ อะไร
เออไม่เกี่ยงไอ้เหี้ยไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงเอาหมดอ่ะได้เอาหมด
โอ๊ยไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ปฏิเสธด้วยไอ้เหี้ยมันไม่ปฏิเสธด้วยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูตึง
ไม่เกี่ยงครับไม่เกี่ยงอ่ะได้เอาหมดอ่ะของ
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ชอบปะ
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนเหี้ยเลยรับไม่ได้วะไอ้สัตว์
เฮ้ยฟังกูนะ
กูรับไม่ได้ว่ะ
สัญญาเลยเหี้ย
เฮ้ยฟังนะเฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าชายชายแท้สัตว์ชายชาตรีเว้ย
ไอ้เหี้ยชายชาตรีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปั๊มแม่งอยู่แม่งเอาหมดโคตรเหี้ยเลย
โคตรเหี้ยเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูไปชนสกายวายของใครไม่รู้ตายห่าทั้งสองคนเลย
เหี้ยจริงอะเหี้ยเหี้ยแบบ เหี้ยไม่ล้อเล่นอะ
เฮ้ยโก้อยู่ไหนอ่ะ
โลที่สามอ่ะ
กูอยู่ไหนไม่รู้กูเหมือนกูหลงทาง
โก้ กูกูยังรอมึงอยู่นะเพื่อน
ที่มันเหมือนหลงเหมือนหลงทางเลยกูมาผิดทางแล้ว
ไม่มึงต้องมาทางสีเหลืองเชื่อกู มันมีทางลัดด้วยก่อโก้ข้าเพิ่งรู้อ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนทำไม
ฮะ
มันมีทางลัดด้วยก่อเราไม่ต้องไปตามเอ๊ะมันจะมีวงกลมเหลืองๆเล็กๆอ่ะโก้ไปทางลัดได้ก่อ
อ๋อเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าเราไปวงกลมเหลืองๆอ่ะ
พี่เดียบอกอยู่ตอนพี่เดียบอกอยู่ตอนเริ่มเกมมันมีทางลัดด้วยนุ้ย
นั่นแหละถ้าเราไปตามทางลัดอ่ะแม่งเสียเวลาจัดอ่ะ
เลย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 โค้งแรกหมดละไอ้เหี้ยไม่ทันเหี้ยอะไรสักอย่างเลย
มึงรู้ป่ะนนท์กูบอกไอ้โก้แบบเนี้ยแต่กูก็มาทางลัดตลอดเลยนะมึงรู้ป่ะไม่ได้เข้าทางลัดเลย
เอ้า จังแม่งแล้วแค่ที่โหลก็ที่โหล
โก้โก้โก้มึงเห็นกูปะมึงเห็นกูปะ ไอ้เหี้ย
เห็นได้เราแพ้แล้วเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
เฮีย
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เป็นแมปเป็นแมปดีกว่า
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้เงินเว้ยได้ตั้งสามพันห้าไปนะ
พี่ผมขอร้องเออเอาแบบที่มันดูง่ายกว่านี้ผมหลงทาง
เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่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 นี่ผมว่าเราเอาแมป ยิงกันปะ
อ่ะได้หมดได้
เอาเอ้ย
อ่า
หมด
เอาดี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวลองอ่า slasher ก่อน
ว่าแม่งเกลียดหน้าหยีนี่เล้ยแค่
เย โอ้ยอู้โก้มึงเกลียดพี่เดียเหรอเกิน
ไม่ใช่
ไอสัตว์มันอยู่ที่โลว่ะไอ้เหี้ยไอ้เข้
หมดไว้วะเนี่ยทำไมเสียงเพลงมันเปลี่ยนวะพอกูกดแบบซีเวกปุ๊บแม่งติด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 อะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า
ทั้งสี่ต้องมันต้องถอนทั้งสี่มันต้องถอน
ใช่เดี๋ยวไม่น่าใช่นะโก้
อย่า อย่าอย่า
กูว่าไม่น่าใช่นะใช่จังซี่มันตั้งถอนอ๋อมันกดปิดเรดิโอตรงนี้นี่เองเข้าใจละ
ตอนแรกมาซีไซหายหาง
ไอ้
เอ้ยกูว่าไม่น่าใช่นะวอสกูได้ยินนะเพื่อน
ก็ไม่ได้ยินหรอก
อันนี้ อันนี้น่าจะเหมือนไล่ไล่จับมั้ง
ก็ปิดไมค์ไว้
ใช่จบละ
ไม่รู้นะ
อ๋อ
มีหนึ่งคนมีหนึ่ง
ไล่จับเหรอพี่
อ่า
คนไล่ถือลูกซองแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่
ธรรมดามีแค่จะมีอีกหกคนที่เหลือ
มีด
นี่ใช่ปะ
จะไม่มีแต่
มันมีไฟฉายเอามันทุบได้ฮะ
เหี้ยเอ้ย
ไฟฉาย
กูตายแน่เลย
ไฟฉาย
ดักตีหรือเปล่าเราแบบต้องแบบ
ไฟฉายลูกซองเลยเดี๋ยวคิดดิ
ใช่
แบบ ซ่อนมุมดักตี
ไม่เคยแบบกดไฟฉายแล้วแบบมันเป็นไอ้นี่ปะมันเป็นแบบอะไรนะ
อาจจะอาจจะ
เวลาฝุ่นเยอะๆแล้วกดไฟฉายอะ
อ่า
ได้เหรอ
เหี้ยเฮ้ย
ไฟไฟมันดับนะไฟมันดับนั่น
อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยเนี่ยเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยเฮ้ยที่ใคร
แค่มืด มืดบอยบอยบอยเราใช่นะบอยป่ะ
เฮ้ยใครไฟเปิดไฟอะปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครวะเฮ้ยกูนี่กูนี่
โอ้ย
เอ้ยอย่าอย่าเปิดไฟฉายอย่าเปิดไฟฉายเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นอย่าเปิดอย่าเปิด
กู
กูไม่เห็น
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยอย่า
มามามาตามกูมาตามกูมา
เฮ้ย
กูกูกูเจาะเจาะเจาะกู
เฮ้ย
เฮ้ยโดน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 
มองที่มืดได้ตามมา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 
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเปิดไฟฉาย
โอ๊ย
มันอยู่พี่เขาอยู่นี่
อุ้ยหลัง
ไอ้พี่
พี่เขาอยู่นี่
ขาดหลังขาด
พี่เขาอยู่นี่
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าวิ่งเลย
ไอ้เหี้ยใครวะใครใครใครไม่ใช่
อย่าเปิดไฟฉายใครใครไม่รู้เปิดไฟฉายกูวิ่งหนีคนเปิดไฟฉายอะตอนเนี้ย
ไอ้
หลังขาดหลังขาด
ไอ้เหี้ยแม่เปิดทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะตาย
จะบอกว่าพี่เดียเปิดไฟฉายได้
เอาเชี่ย
เอาพี่เดียวเหี้ยพี่ขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ใครวะที่ใครวะ
เอ้ยเอ้ยกูว่ากูว่าไม่ใช่พี่เดียวละพี่เดีย
อยู่ไหนวะ
ไอ้บอยนัวไอ้บอยนัว
ไปแม่งไม่ยิงกู
เฮียบอยไม่งสายไฟไปทั่วเลยเฮีย
บอยเพื่อนมึงเปิด
เฮ้ยไม่ไม่ฉายใส่
ไอ้อ้วน
ไฟฉาย
คอคน
ว่า
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนนี่กูนี่กูนี่กูอย่า
โอเคโอเคโอเค
อย่าอย่า
มึงมึงตามกูมาเพื่อนกูมองเห็นที่มืด
เฮ้ยหลังมาหลังมาพี่เดียวมาหลัง
บอยบอยบอยอย่ากดอย่ากดซ้ายเพื่อน
เฮ้ยหลอนหมดแล้ว
เออเฮ้ยลงไฟฉายกูไฟฉาย
เฮ้ยบอยหน้าเราหน้าเราหน้าเราหนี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 
ไอ้อ้วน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 เหี้ย
หนีบอยตามกูมาตามกูมากูเห็นกูเห็นพี่เขาแล้วมันถือปืนมันถือปืนใช่แน่นอนใช่แน่นอน
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นหาย อยู่หลังกูได้เลยอยู่อยู่หลังกูได้เลย
ตามกูมาตามกูมาบอยตามกูมา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะวิ่งอยู่ด้านหน้า
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
ทุบเลยทุบเลย
เป็นพวกเราแน่นอนบอยมันไม่ถือปืน
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
พี่เอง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 
เฮ้ย
ทุบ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 
พี่เองเลยพี่เอง
ระวังระวังโก้โก้โก้มึงระวังระวังระวัง
พี่เอง
พี่อยู่ไหนวะ
พี่พี่พี่เดียอยู่แถวนี้พี่เดียอยู่แถวนี้เมื่อกี้กูเห็นแกอยู่มึงระวัง
เออ
พี่การ
มึงระวัง
ดักมุม
บอกพี่เอง
ทุบ
ดักมุม
พี่เอง
ทุบทุบทุบเลยทุบเลย
ดักมุมทุบเลยทุบเลยทุบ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 หน้าแกไม่เห็นแกไม่เห็นทุบเลยทุบเลยทุบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอยบอยบอยปิดไฟฉายดักอยู่นี่ดักอยู่นี่รอรอรอแกเดินเข้ามารอ
เออ
ไอ้เหี้ยโดน
แกเดินเข้ามา
เออ
ลุมแล้ว
เออ
รอแกเดินเข้ามารอแกเดินเข้ามาพวกมึงใจเย็นนะพวกมึงใจเย็น
จากที่อะไรวะ
เราอยู่นี่
รอแกเดินเข้ามารอแกเดินเข้ามา
กูรู้กูรู้ว่าพี่
เฮ้ย
ไป
พี่
ไอ้เหี้ย
เลยไปเลย
พี่เดียอยู่ไหน
พวกมึงพวกมึงเจอกันเนี่ยแล้วกูอยู่คนเดียวอ่ะ
ไปเลยแกทุบเลยนะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังทุบเลยทุบเลย
บอยใช่ไหมบอยอยู่กับเราใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยบอสบอส
อยู่อยู่ไว้นะอยู่ไว้นะถ้าพี่แกเดินเข้ามาเราเราเรา
หน้ากูเลยบอส
บอยเฮียอะไรกูอยู่คนเดียว
ใส่เลย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยจะไปใช้ยึดแม่
ไม่รู้
เฮ้ยบอยกู
ใครวะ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 
เดีย
กูว่าไม่น่าใช่เราบอยพี่พี่พี่เขาพี่เขาไอ้บอยพี่เขาไม่ใช่เรา
ใครวะ
ไอ้บอยไอ้บอย
พี่เดียวเปิดดิ
ไม่นะไอ้เชี่ยแม่งเมื่อกี้กูก็ไม่ได้หันหลังมาไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไอ้เชี่ย
ที่มึงไม่ใช่
เออ
ไอ้เชี่ยกูตายอ้นไอ้สัตว์เอ้ย
ประเด็น ไอ้เชี่ยบอยกูไม่เห็นเพื่อนเมื่อกี้กูไม่ได้หันหลังมามองเหี้ยหันไปกูเห็นสูตรไอ้เชี่ยพี่กับเขาแน่นอนพี่เดียคร
เออั
บพี่เดีย อยู่ไหนพี่
พี่เดีย พี่เดียไหนพี่
พี่เดียครับพี่เดียครับผมคิดถึงจังเลยพี่เดียพี่เมื่อกี้พี่เดินมาหาผมเห็นพี่อยู่แถวนี้นะพี่ไปไหน
ไม่ได้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พี่เดีย
เปิด
แล้ว
พี่
ไฟดิไอ้บอสมึงเปิดไฟ
ฮะ
ไปนั่งโต๊ะตรงนั้นไปนั่งโต๊ะตรงนั้นไปนั่งโต๊ะตรงนั้นเนี่ย
เออ
เปิดไฟเลย
โต๊ะนั้นอ่ะ
พี่เดีย
ไม่เห็นเดี๋ยว
เปิดไฟดิเปิดไฟไม่
ครับ
มืดหมดเลยเนี่ย
ได้หรอ
พี่ตรงตรงนั้นมี
เปิดได้
แบบ
ตู้มีตู้กดน้ำด้วยพี่พี่ไม่หิว
เฮ้ย
เอ้ยอย่า
น้ำเหรอ
ออกไปออกไปออกไป
spoil ดิ
เฮ้ย
เฮีย
พี่เดียสวัสดีครับพี่
อ่ะ
สวัสดีครับพี่เดีย
เออ
เฮ้ยใครเปิดไฟฉายส่องพี่อ่ะ
เออโหลเออ เออ
โคตรบัฟ
เฮ้ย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 เดี๋ยวกูใบ้นะ มีโต๊ะอยู่สามโต๊ะไม่รู้อะไอ้ที่ไหน
ใช่ใช่ เราก็ต้องมา
ไว้บอสได้เลยสัตว์
อ่าแล้วก็
พี่เดียพี่
เอาพี่พี่เปิดไฟฉายให้อ่ะ
อ่าเออ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ไม่ใช่
เออเหี้ย
พี่
เออไม่ใช่
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อพี่เดียผมไม่เชื่อพี่ครับ
ไม่ใช่ใช่
ไม่ไม่พี่เปิดไฟฉายอยู่เนี่ย
เออจริงจริงจะไปจริงจะไปจริง
จริงๆอ่ะ
ชิบ
เออ
มันจะพูดกันอยู่
หายเฮ้ย ตะกี้กู
ไอโก้อย่ามั่วดิไม่ได้เปิด
ตะกี้ ตะกี้กูแม่ง
โอ้
เดียนลั่นเลยว่ะไอ้เจ้ย
ได้กูเลย
กูไม่ตกใจเหี้ยโดนฆ่าตายสัตว์
ใช่
เฮ้ยถ้าเวลาหมดพี่ชนะนะบอกให้
เชื่อยากว่ะโอ้โหเชื่อกูเจอศพเจอศพไอ้บอยไม่นะบอย
ตายอ่ะ
ไปนอน
เชื่อกูหาแกไม่เจอว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
เฮ้ยใครลั่นใครลั่นเอ้ยพี่ลั่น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 โทษโทษ
พี่
อย่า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 บอสเรา
โทษโทษ พี่ลั่นพี่ลั่นพี่ลั่น
พี่เดียพี่ไม่หิวน้ำเหรอพี่ตู้กด
เราเพื่อนเดียวกัน
เอ้ยเอ
น้ำงั้นนะ
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มึงอยู่ทีมเดียวกับกูจริงวะเนี่ยแต่
้ยอย่าปล่อยดิ ปล่อยดิ
มึงอยู่ทีมเดียวกับกูจริงวะเนี่ยเฮ้ย
ที่ไหนวะ
ตายพี่ผมตายแล้ว
เอ้ยเปิดไฟฉายอยู่เนี่ย ตามไฟฉายมาดิเปิดอยู่เนี่ย
ไม่เห็นเลยพี่พี่ปั่นผมวะ
เนี่ยแตกแบบตาเออเดินตามทะเลแสกกระสืออะ
นะ
พี่ปั่นผมวะแม่งโคตรปั่นเลยแต่ละคนไอ้เหี้ยประเด็นคือ
โคตรมั่ว
เฮ้ย
ทีมกูแม่งก็ไปช่วยเขาปั่นด้วยไอ้เหี้ยกูสงสัยจัด
อะไรครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันทีมเดียวกันจริงวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟังกูนะไอ้เหี้ยคือมึงกับพี่เดียมึง
หวัดดีพี่เดียวไอ้เหี้ยกูยิงแกไม่แตกไอ้สัส
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้อยู่ตรงกลางอ่ะแม่งเอ้ยกูเห็นแกแล้ว
อ้นอ้นอยู่ไหนวะอ้นอ้นตายไปแล้วเพื่อน
กูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้ว
เหี้ยตายแล้ว
เออ
บอยบอสสวยบอสเยี่ยมเยี่ยม
สวยเยียบเยียบเยียบ
เออ
นะครับ
พวกกูช่วยเนี่ยบอสโหแม่งให้
นะนะ
เออพวกกูสาช่วย
ไอ้เหี้ยสุดยอด
จะเฮียอะไรแม่งไม่พูดสัก
นะพี่
แม่งไม่บอกหาไปเลยบอสแม่งเมื่อกี้กูวิ่งไปเจออ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่บอกเหี้ยอะไรเลย
เออ
อะไรครับ
บอกยังไงว่าเยี่ยมืดขนาดนี้
ไอ้เหี้ยนั่นคือ
ไม่รู้ครับ
พี่เดียไม่นั่นคือพี่เดียไม่เก็บผ้า
เออแม่งคนเดียวเก็บห้าโคตรเจ๋งอ่ะ
เออ
เออถูกได้
แต่ยากอยู่นะ
ในถูกไหมล่ะพี่
ไปไปนะ
เอ้ย
เฮ้ย
เราลุมดีลุมดี
ใช่เอาอีกละ
เฮ้ยแล้วแล้วใครเป็นวะ
ไม่ไม่
คนตายคนแรกมั้งน่าจะมั้ง
ไม่ใช่เหรอ
กูปะวะให้กูตาย
ใช่กู
ใครวะ
คนแรกเลย
ไม่ได้เป็นแน่นอนเพื่อนกูไม่ได้เป็นแน่นอน
ไอ้ ไอ้ปั๊บเหรอ
ใครใครมันใครมันเงียบวะ
ไอ้ปั๊บเงียบอะไอ้ปั๊บเงียบอยู่ว่าเป็น
กูไม่เกี่ยวกูจอมือดิเนี่ยกูคุยกับเมียอยู่
อ๋อเอ้ยไอ้บอสไอ้บอสไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนกูได้ยินเสียงปืนใครอยู่หน้ากูอ่ะกูเปิดไฟฉายนะใครได้ยินใครใครอ่ะ
ไอ้บอสไอ้บอส ไอ้กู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 
บอยมึงกับกูอีกแล้วเหรอตามมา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 ไปด้วยกันไปด้วยกันกูได้ยินเสียงปืนใกล้ๆแถวเนี้ยบอยมึงระวังนะ
เออ
กูได้ยินเสียงเท้าเขาไม่อยู่เขาอยู่ข้างหลังกู
เว้ย เฮ้ยบอยเพื่อนกูได้ยินเสียงปืนอ่ะ
กูมองไม่เห็นอะไรเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
ระวังนะ กูว่าไอ้ปั๊บมันเป็นแต่มันอาจจะไม่บอกเราก็ได้เว้ย
ไม่ใช่ไอ้ปั๊บไอ้บอสไอ้บอส
เอ้ยปั๊บ ไอ้บอสใช่ปะ
ไม่ใช่ก
ไอ้คนเงียบเงียบอะคนเงียบเงียบอะ
ู
ไอ้ไอ้บอสไอ้บอสไอ้เหี้ย
บอยบอยบอยมึงมาตรงนี้กดตัว คิว เพื่อนมาตรงนี้กดตัว คิว มาตรงนี้กดตัวคิว
ไหนวะ
ถ้ามันเดินเข้ามามันจะมันจะ
โอเคอ๋อเหรอ
กดตัว คิว กดตัวคิว
เออวะ
ถ้ามันเดินเข้ามาเดี๋ยวกูบอก
โอเค
กูกู
เออ
กูจะมองกูจะมองอย่าเปิดไฟฉายเพื่อนอย่าเปิดไฟฉาย
บอกเลยไม่มีใครเห็นผมแน่นอน
โอเคโอเค
ใครเปิดวะ
บอกเลย
ทำไมครับเพราะว่าผมโกนแล้ว
รอรอรอบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยบอยบอย บอยเพื่อนมึงอยู่นิ่งๆเฮ้ยเชี่ยบอยมาแล้วมาแล้วมามามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ใครวะ ใครวะใครวะ
เฮ้ยใครถือปืนอะอยู่อยู่หลังอะใครใครถือปืนอะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมเราทีมเราทีมเรา
อ๋อไอ้ปั๊บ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 
ปั๊บปั๊บปั๊บอย่าเปิดไฟ
มีใครวิ่งมีใคร
ไอ้เหี้ย
อย่าเปิดไฟ
วิ่งไปอ่ะ
เออ
ใครไม่วิ่งนะเนี่ย
ไอ้ปั๊บทำเลยไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บเลย
อย่าเปิดไฟปั๊บปั๊บปั๊บมาหลบนี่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 ถ้าถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูบอก
เฮ้ยใครมันเปิดไฟฉายนี่ก็เปิดดิ
ถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูบอก
เฮ้ยเสียงปืนได้ยินวะได้ยินวะ
มีมีมีคนมีเสียงปืนอยู่ฝั่งซ้ายเปล่าใจเย็นนะใจเย็นนะ
แล้วแต่
โอเคไป
ห้อง
ออกล่าดีกว่าเหี้ย
ไป ล่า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 มาได้ลูกซองแล้วมาได้ลูกซองแล้วล่าเลยล่าเลย
อ่ากูล่ากูล่ากูล่าแล้วไอ้เหี้ยไม่สนใจแล้ว
อยู่ไหน hunter อยู่ไหน
ไหนวะไอ้บอสไหนวะ
เฮ้ยเพื่อนไปไปไปโบะเดี๋ยวกูเปิดไฟฉายให้พวกมึงวิ่ง
ห้องกลางห้องกลางห้องกลาง
เออ
เลย
เออ
กดอีกดอีเปิดไฟฉายอะเออ
ไปไปไปตอนนี้เราอยู่ด้วยกันสามคนอยู่เอ้ยมีคนแตกกลุ่มไปคนนึงใครอ่ะ
เออตันตันตัน
พี่เดียโคตรมั่วไหนบอกกด
กูกูกู
E เปิดไฟฉาย
ไม่ก็คลิกขวาค้างไง
อ๋อ อ๋อ
ชี้ขวา
เล็ง
ดีไป
ค้างเหรอ
ปืนอะ
เพื่อนอะไรไหมเนี่ยอันนี้เพื่อนนะ
เล็งปืนอะเออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยกดไปแล้วแล้วเมื่อกี้จะลั่นใส่โก้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวว่า
โอ้ย
ทางตันเพื่อนทางตันเฮ้ยกูได้ยินเสียงปืนใคร
ลองลองไหมลองไหมลองไหม
กดแล้วกู
ใครยิงวะ
กดไปแล้วกดไปแล้ว
กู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 เปิดจุดเปิดจุดเปิดจุด ไอ้บอสอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอว่ะ
บอสหนีหรือเปล่าวะมันหนีเหรอ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยใครวะ
กูเห็นกูเห็นแสงว่ะ
ไอ้ผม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 
เหี้ยอะไรสัตว์ตั้งหกตั้งหกตัวกูจะไปสู้ยังไง
นี่ไงเอาตกใจ
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลยสักคน
โอ้ยเชี่ยเชี่ยพวกเราแม่งอยู่กันเต็มอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยจะหาเจอไหมวะเนี่ย
แยกกันแยกกันแยกกันไม่เคยดูสกูไปดูป่ะมันต้องแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม
แยกกันแยกกัน
กูไปดู
ไอ้เหี้ยสกูปี้ดูอีกแล้ว
หนังเฮอร์เรอร์
กูไปดู where are you
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้ว
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
กูเจอแล้วอยู่นี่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 ตามตามมา
เออโอ้
ตามมาตามมาอยู่นี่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 
ไหนวะ
กูยิงเพื่อนกูยิงเพื่อนกูขอโทษกูไม่ตั้งใจ
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
นัวนัวนัว
เอาเชี่ยตกใจ
อ๋อ
นัวนัว
หมด
ไอ้ไอ้กู้ไอ้กู้ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูนะกู
โอ้ไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ
แถวนี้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 เมื่อกี้เมื่อกี้
อ๋อ โอเค
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อยู่ไหนวะ
ขวาขวาขวาอ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
กูหาไม่เจอเอ้า เอาจบไปแล้ว
เออ
เอาจบแล้ว
เออ
ไอ้เชี่ยแม่งหาไม่เจอไอ้เชี่ย
หาไม่เจอไอ้เหี้ย เออกูหาไม่เจอไอ้เหี้ย
หาไม่
พี่
ไอ้กู
เจอ
ผมว่าเราเราเล่นเราเล่น deathmatch ปกติดีไหมพี่มัน
สู้ยังไงตั้งหกคนฮัลโหล
เราต้อง
ค่อยแบบ
เออ
สร้าง
เออต่อไปแมปต่อไปเดี๋ยว
มันค่อยโอเค เอ้าไอ้เชี่ยทำไมมันได้
ไอ้กู
โอ้แม่งเอาอีกแล้วเอา
มาอีกอ่ะ
มันเหลืออี
อีกแล้ว
เหี้ย
กรอบมั้งมันสามราวอะ
ไอ้เชย
ไปเนี่ย
อ๋อสามเราเรา
ตาท้ายตาท้าย
เย้ย
ไอ้เชยด่านนรกว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วใครแล้ว
ฝ่ายยิงได้
เฮ้ยแล้วใครเป็นฆาตกรวะ
ไม่ไม่ใช่กูแน่ๆ
ไอ้เหี้ยเสียงปืนอยู่ใกล้กู
ไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยไหม
ใครอ่ะใครอ่ะคนนี้
ล่า
ไอ้นนท์
ใครอ่ะ
อะไรใครใครเนี่ย
ไอ้นนท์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 เป็น
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับไอ้นนท์เออกูตายคนแรกเลย
เฮ้ย เออ
นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์จริง
ไอ้สัตว์ traitor
นนท์ไม่ได้เป็นนนท์ไม่ได้เป็นนนท์คนดีนนท์คนดี
ไอ้นนท์
นนท์ก็เฮียละ
นี่ก็
ไอ้
ไปแล้ว
เหี้ยนะ
เหี้ยละ
ก็
ไอ้เหี้ยนนท์กูเจอ
เออ ที่ไป
กูกูเดินมาตัดหน้าไอ้นนท์เลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ยังไม่รอดแล้วใครมันอยู่กับ
เฮ้ยกูได้กิน
กูบอก
ไอ้กล้วยกล้วยกล้วย
ไม่ไม่นนท์
ไอ้กล้วยกล้วย
ไอโก้อะไร
มึงมึงจิตปรุงแต่งมึงจิตปรุงแต่งนนท์มึงเชื่อกูดิมึงจิตปรุงแต่ง
ไอ้ ไอ้โก้ไม่ใช่ไอ้โก้ไอ้โก้อันนี้กู
นนท์นนท์มึงจิตปรุงแต่งเพื่อน
กูนี่กู
กูได้กูได้กิน
มึงจิตปรุงแต่ง
ใช่เหรอ
กูได้กินตัวนี้มีคนเจ็บกูนี้มีคนเจ็บกูรู้สึกได้
ใช่เหรอ
ไอ้โก้
อ๋อเฮ้ยมามา
ไอ้โก้
เฮ้ยไอ้เชี่ยปั๊บไอ้เชี่ยปั๊บไอ้เชี่ยปั๊บมึงจะรอดปะวะกูจะรอดูไอ้สัตว์ปั๊บมึงจะรอดปะวะ
ไอ้บอยมึงอยู่เฉยๆนะแม่งตายคู่ด้วยไหม
ใครเปิดเมื่อกี้ใคร
เออ
เออกูมีอะไรจะบอกก่อนนนท์
ว่า
ให้กูใบให้เปล่า
เฮ้ย
<laughs> กูไม่ชอบ
เออเมื่อกี้กูได้ยินเสียงได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊กอยู่ข้างข้างข้างๆกูอ่ะ
กูกูไม่ชอบขี้หน้ามอยแกนน่ะกูไม่ชอบขี้หน้ามอยแกนน่ะแต่กูจะบอกให้นะว่ามันอยู่ใกล้มึงอ่ะ
กูเมื่อกี้กูได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊กอยู่ไอ้สัส
<laughs> ไอ้เหี้ยปั๊บมันเห็นนะ ปั๊บมึงเห็นไฟฉายเมื่อกี้ป่ะนั่นแหละมันแน่นอน
เออกูเห็นกูเห็น
เอ้ย
ไอ้ปั๊มไม่หิวน้ำเหรอไอ้ตรงตรงนั้นมีตู้กดน้ำอยู่นะเว้ย
ไม่ชอบขี้หน้ามอยแกนเลยอ่ะบอกบอกบอกหน่อยดีไหมนะไม่ชอบขี้หน้ามอยแกนเลยอ่ะ
ไอ้ปั๊มไม่แน่เหรอ
กูไปแล
นน้นนเพื่อนนนเพื่อนกูมีอะไรจะใบให้นะต้นไม้ก็สวยดีนะ
ว
เฮ้ยไอ้ไอ้อ้นไอ้สัตว์
ไม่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 โดนมึงไม่โดนมึงเพื่อนไม่โดนมึง
ไอ้บอยมึงจะร้อนตัวทำไม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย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 ไอ้โก้มาแล้วไอ้โก้
มึงจะร้อนตัวทำไม
ไอ้โก้มาไอ้โก้ไอ้โก้
มือไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิ่งใส่ดีวิ่งใส่วิ่งใส่
ไอ้บอย
กูบอกว่าอย่าร้อนตัว
ไอ้โก้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยลอยมาวะเอ
เอาอะ
โอ้จริงๆตรง้นี้คือเสียงคนตกไม่ใช่เหรอ
ย
ไอ้เหี้ย
กูกูกูพูดจริงๆนะ
ไอ้บอยแม่งร้อนตัวแม่งกูโดนฆ่าด้วย
กูพูดจริงๆนะ นนท์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อ้น
กูเป็นจริงนะนนท์ ตอนแรกอ่ะกูกูพูดอ่ะคือตรงที่ไอ้ปั๊บมันอยู่เว้ยแต่ไอ้ไอ้บอยไอ้นนท์อ่ะมันวิ่งไปเจอไอ้กูกับไอ้บอยเฉย
ไอ้อ้นนี่โอ้โห
ก็เหี้ยเลย
เหี้ยโคตรเหี้ย
สวนกูเป้าสวนกูเป้าใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ไอ้ปั๊บมันรอดได้ไงวะ
ไม่แน่วะตรงนี้โต๊ะได้นะไอ้ปั๊บ
เอ้าแล้วเอ้า อะไรวะ
ใช่ไอ้นนท์แม่งเป็นคนโหดอ่ะเหลือไอ้ปั๊บคนเดียว
แล้วมันเปิดแล้วมันแล้ว
ปั๊บไม่แน่วะตรงนั้นมีโต๊ะนะแม่งไปนั่งดิ
แล้วทำไมกูเปิดไฟฉายไม่ได้อะปืนอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ไม่ไม่เพื่อนนายยังไม่มีปืนเพื่อน
ตู้กดน้ำก็มีเนี่ยไม่หิวน้ำเหรอ
มันมันห้าสิบวิอ่ะ
ไม่ไม่ ตอนกูเป็น hunter อะกูเปิดไฟฉายไม่ได้
มันต้องกดตัว E ก่อนเพื่อนต้องกดคลิกขวา
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไปคลิกขวาแล้วก็ E ดิ
กูเล่นอยู่ตั้งนาน
เอ้ยเหรอพี่ผมผมผมไม่มั่นใจ
มันต้องเล็งปืนก่อนนะเออแล้วก็กด E
โอเคครับ
เอ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตรงไหนมีโต๊ะตรงไหนมีเก้าอี้ตรงไหนมีเหี้ยอะไรไอ้สัส
ไอ้เหี้ยปั๊บกู
ไม่ต้องรู้หรอกไอ้
กูไม่ชอบขี้หน้ามึงเลยว่ะปั๊บ
ทำไมเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัส
ปั๊บไม่ร้อนเหรอเปิดแอร์ดิมันมีแอร์ไหม
เออปั๊บมึงนอนมึงยืนอยู่ข้างศพเพื่อนสองคนมึงไม่รู้สึกแบบ
มึงไอ้เชี่
มันอยู่
กระปุ่มกระ
ยรอให้กูกลับเป็น
มันอยู่มันอยู่
ปุ่มเหรอ
นักล่าหัวเต่าก่อน
ตรงห้องน้ำอ่ะไอ้เหี้ยห้องน้ำ
เออไม่ไม่เหม็นเหรออยู่ตรงห้องน้ำ
กูแม่งให้หมดเลยเชี่ย
เออนั่นแหละไม่
อ่ะ
ไม่เหม็นเหรอวะไม่เหม็นเหรอวะ
ไม่ ปั๊บปั๊บตู้แอร์ด้านบนมันมันไม่ร้อนเหรอเพื่อนกูเห็นเขาไม่เปิดแอร์ไปนะตู้แอร์
เออไม่เหม็นเหรอวะ เออ
จริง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 
ตรงนั้นน่ะ เออ
มาแค่สิบวิอ่ะ
ไปไปแอบในห้องน้ำดิแอบในห้องน้ำ
สิบวิโดนกูล่าแน่
เชี่ยเชี่ยเชี่ยนนท์เพื่อนสู้ๆครับ
นอนโซโซไอ้เคียนี่กูกูเหม็นขี้หน้าส่วนตัวใส่มันด้วยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยนนท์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 คือแบบ
ได้เวลาของผู้ล่าที่แท้จริง
คือแบบ ระวังหลังไว้ก็ดีนะนนท์มันได้ปืนแล้วอะระวังหลังไว้ก็ดีนะนนท์ เชื่อเอ้ยมันมันจะปะกันปะ
เฮ้ยตะกี้ กูว่าแม่งต้องไอ้เหี้ย อ่าเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูใบ้นะตู้เซฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ป๊อปถ้ามึงถ้ามึงข้ามไม่ได้เอ้ยนอนไม่ได้มึงแพ้นะ
เออ
ตู้เซฟนะเฮ้ยไม่ ไม่ใช่ล็อกเกอร์นะ
ปั๊บเพื่อนอีกสองนาทีเพื่อนมึงต้องฆ่าไอ้นนท์ให้ได้นะเว้ย
ไอ้นนท์อยู่ตรงละเออ
เหลือสองนาทีนะครับ ต้องต้องล่านะครับ
ตอนนี้ไอ้นนท์มีปืนไหมเนี่ย
มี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 
มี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 
มีเหมือนกัน
อืมมึงต้องล่านนท์อ่ะ
ใช่ ใช่มึงก็ว่าให้ได้อะเพื่อน
สู้ๆเพื่อน แช่แม่งศพ
ถ้าเสียงเท้าใกล้นะเราอะเสียงเท้าเราใกล้นะ
เออกูก็ได้ยินเหมือนกั
แล้ว
<laughs>
นกูพยายามหาอยู่
แล้วทำไม
ไอ้นนท์ไม่ร้อนเหรอวะแอร์ตรงนี้ก็มีไหมนนท์ไม่เปิดเหรอ
คนกลับมา
เปิดอยู่เปิดอยู่
เหี้ยโคตรปั่นอ่ะ
นนท์นนท์นนท์ไม่จะ นนท์จะไปปล้นเหรอวะเพื่อน
เออกูก็มาปล้นตลอดอะ
เอ้ยนนท์เพื่อนรู้เปล่าบางคนก็อยู่ใกล้ๆนายมากเลยนะ เช่นเช่นเช่นอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยว่ะ
ไอ้เอ้ยอยู่ที่ว่าใครเห็นกันก่อนเนี่ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะไอ้เหี้ย
ป้าเพื่อน หนึ่งนาทีสู้ๆหนึ่งนาทีนี้ให้มึงคนเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอร์ไทม์ที่มึงละ
ใช่
กูก็นึกว่า hunter มันเปิดไฟฉายไม่ได้ใช่ไหม
กูมองไม่เห็นอะไรไอ้เหี้ย
เปิดได้เปิดได้
อุ้ยอุ้ยไอ้โดนไอ้โดนเห็นปะ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วยังไงวะใครได้ใครได้เออ
เออ
โอ้
ไอ้ปั๊บไอ้เชี่ยนนท์แม่งโคตรโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
หูฟังลาซาด้าร้อยสามสิบเก้าบาท
แม่งเคยยิงโดนแต่พื้นแน่
อุ้ยอุ้ยสองหมื่น
เออ
อุ้ยสองหมื่นว่ะ
จะได้สองหมื่นเลยเหรอโคตรเยอะอะ
เฮ้ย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 
สี่หมื่น
อีตายไปอี
มากูพอเข้าใจ
ตาย
โอ้ยโอ้
แล้วมา
ตายตายตาย
ยโอ้ย
เป็นอันนี้แหละ
โอ้ยนนท์แม่งเต้นเยอะเลย
มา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 
รวยกว่ากูไปนั่งทำ mission สองชั่วโมงอีก
เล่นอันนี้แหละไอ้เหี้ยมาเล่น
แต่
โอ้
อันนี้แหละ
อันนี้
ย